เอาครับกลับมาไม่ทันครับสามยอดกุมารครับ ตอนนี้เกือบครึ่งเกมแล้วห้าต่อสองครับฝั่งคนเดียวครับนำอยู่ครับสามยอดกุมารยังเล่นไม่เข้าขากันครับ
ห้า สอง
ห้าต่อสองครับเสิร์ฟมาพี่ก้องเปิด ตีอ้าวโหโกงตูดครับลูกนี้
เปลี่ยนทรง สอง ห้า
สองต่อห้าครับโอ้โหลูกเสิร์ฟหลงเอ้ยยังได้อยู่เอ๊ะหยอดมาปาหลอดเปิดเอ้ยเปิดข้างหลังเอ้ยทำไง โอ้โห
เปลี่ยนทรง้
โอ มันมันยังไงนะมันยังไงนะมันยังไงนะ อ่า
ห้า
ไม่ได้แต้มแล้วเมื่อกี้ครับห้าต่อสอง
สอง
ปาหลอดเปิดมาข้างหลังอีกแล้วครับสายยกไปลูกห่างโอ้โห เตะซันแบ็กเลย
ได้แต้ม
โอ้ปาหลอดเปิดตะกร้อไม่ได้ครับตอนนี้
หก
เอาละครึ่งเกมครับ
สอง
หกต่อสองใครบอกว่าสายครับมาดูครับแย่งเขาเปิดครับเอา สายโรยไปไม่ถึงตีเอง ออก <laughs> มันยังไงครับเซียนครับเออเหลี่ยมคู่นี้มันยังไงครับ
ได้แต้ม
โดนนะดิ
เจ็ด สอง
เจ็ดต่อสองครับดีนะครับแอดมินมาไม่ทันครับปาหลอดเขาเปิดซ้ายไปไหนครับโอ้โห
ได้แต้ม
โอ้โห ไม่มีโค้ชเลยอ่ะทำไมเวลาตะกร้อแต้มตามโค้ชไม่มีเลยอ่ะ โอ้ อะทีมงาน อะปาโรดปาโรดทำไมไม่ไป
แปด สอง
train เลยอ่ะเวลาแต้มตามทำไมไม่ train ทีมงานเลยอ่ะโอ้
รู้สึกรูดสนามราชหมดแล้ว
เอ้า โอ้โห
ได้แต้ม
เตะกเวทนี้ต้องซันแบ็กเลยเหรอ โอ้โห เอา
เก้า
สลับตำแหน่งแล้วครับเอาเป็นกล้องเป็นตัวยกครับมาดูครับเกมยกสายเปิดเอาลากเองคนเดียว พี่หยอดโอ้โหไม่ได้ครับทำยังไงได้แต้มไหม เปียพี่ก้องไอยกด้วยเอ้ยยังไงโอ้โหเล่นเข้าขากันมากครับ เอ ตีหาปลาหลอดโอ้โหยืนคำหำอยู่ครับ
ได้แต้ม
โอ้ เอาแล้วครับวันนี้ ลิเวอร์พูลเอาอีกแล้วครับ
สิบ สอง
สิบต่อสองครับเสิร์ฟหยอดมาปาหลอดเข้าแย่งอีกแล้วครับไปข้างหลังพี่ก้อง โอ้โห โอ้ ซันแบ็กมาโอ
ได้แต้ม
้ ไม่ต้องยืนรับเลยไม่ต้องยืนรับเลยแกล้งแกล้งไม่ยืนประชดประชดแกล้งยืนรับเลย แก้เกมใหม่ครับ เอาเอาเลยครับ สองคนเลยครับ เอา
ตะกร้อเป็นตัวเกม
พี่ก้องไปเก็บยอด
สิบเอ็ด สอง
เออ ไปเร็วเก็บยอดเร็วเออเอาสู้เร็วสู้เร็ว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 
ตะกร้อเก
โอ้โห
มขอบคุณนักกีฬาทั้งสองฝั่งด้วยนะครับ
โอ้โห มันเป็นยังไงครับ
คู่ต่อไปเลยนะครับผม
มันเป็นยังไงครับ
แจกเงินรางวัลนะครับ
เอาครับได้เหลี่ยมทันทีครับ โอ้โห สามคนครับได้ไม่พอครับคนละแต้มครับได้แค่สองแต้มครับโอ้ใสจริงๆครับ
เกมเปลี่ยนนะครับ